Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้ 2 โครงการทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้ 2 ได้ออกแบบภายใต้แนวคิดชีวิตทันสมัย เดินทางสะดวกสามารถเข้าออกได้หลากหลายเส้นทางอาทิถนนบ้านเก่า ถนนดอนหัวฬ่อถนนมอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี ขนาดพื้นที่ 28 ตารางวา 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการทรัพย์รุ่งเรืองซิตี้ 2 โดยเริ่มต้นจากแมคโครฟู้ดเซอร์วิสอมตะนคร ขับตรงไปยังถนนบ้านเก่า 5.50 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนบ้านเก่า ขับตรงไปยังถนนบ้านเก่าอีก 800 เมตร แล้วให้เลี้ยวซ้าย ขับตรงไปตามทางอีก 100 เมตร โครงการจะอยู่ด้านหน้าครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.